เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมปอมนะครับผมแนนมันนี่ขอให้ทุกคนมีเงินนับอนันต์นะครับผมวันนี้มาอัปเดตนะครับผมข่าวสารเกม NFT กันหน่อยนะครับผมจริงแล้วก็ยังถือว่ามองเป็นถือว่ากินแบบนั้นลิ้น ลิ้นพันกัน อ่าเป็นเกม NFT ที่ค่อนข้างที่จะมีการเติบโตที่น่าสนใจไม่น้อยนะครับผมและหลายๆคนอาจจะรู้นะครับผมหรือไม่รู้ก็ช่างครับไม่เป็นไรฮะเรามาดูกันไปพร้อมๆกันนะครับผมการเติบโตนะครับผมของณเวลานี้ Axie ยังเป็นที่หนึ่งของโลกนะครับผมใช้คำนี้ไม่ผิดนะครับผมใครที่จะมาล้มแชมป์ Axie ได้นั้นถึงแม้เขาจะโดนแฮ็กไปนะครับผมมูลค่าหกร้อยล้านดอลลาร์หรือประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านนะครับผมเกือบ สองหมื่น ล้านนะก็ยังมีชีวิตอยู่จนถึงปัจจุบันนี้นะครับผมเรียกว่าแข็งแกร่งนะครับผม Dragon Card บวกว่ะ เดี๋ยวนะบวกจากอะไรวะ <laughs> จริงจังอันนี้คือจริงจัง ที่ อันนี้คือโดนโดนอะไรมาผีสิงเหรอ <laughs> เกมแม่งบัดซบมากนะครับผมทำให้ผมรู้สึกว่าจิตใจผมบอบช้ำมากนะแต่รู้สึกเหมือนว่าอืมปัจจุบันนี้มีอะไรเพิ่มเติมป่าวะ โอ้มี พี วี พี มาแล้วเหรอ ถึงแม้ผมจะเกลียดเกมมากขนาดไหนก็ตามนะครับผมผมก็จะไปลองดู <laughs> เอาเอาตรงๆนะผมพูดตรงๆเลยนะว่าเกม Dragon Card เนี่ยเป็นอะไรที่ ค่อนข้างแย่นะไม่ผมใช้คำนี้ไม่ได้ผิดนะครับผมเพราะรู้สึกว่าไอ ซี อี โอ แม่งก็หายตัวไปแล้วนะครับผมตั้งแต่ตอนนั้นนะ อืม ซี อี โอ แม่งหายตัวไปนะครับ แต่คงจะมีการปรับเปลี่ยนอัปเดตอะไรบางอย่างในในตัวภายในนะเดี๋ยวค่อยมาดูนะฮะใน Dragon Card ผมเองก็แปลกใจนะครับผมช่างมันไม่เป็นไร ไม่ได้ติดหนึ่งในสิบนะครับผมอยู่อันดับหกร้อย เดี๋ยวนะ ค่อยไปอัปเดตอีกทีแล้วกัน Axie Infinity นะครับผมอันดับหนึ่งนะครับผมมีการเติบโตของ NFT นะครับพอสมควรนะครับมีคนเข้าชมประมาณ สามพันเจ็ดร้อย คนนะครับผมถามว่า Axie นั้นมีเหรียญอะไรบ้างภายในนะครับต้องบอกอย่างชัดเจนเลยนะว่า Axie นั้นเนี่ยตอนนี้มีการอัพอัปเกรดนะครับผมพอสมควรนะมีเหรียญภายในคือ X Axie Infinity นะครับ เอส แอล พี เหรียญอ่า Love Potion นะครับผมแล้วก็ Ronin นะครับผมซึ่งราคาก็ กระดอกกระเดี้ยนะครับผมพอสมควรนะแต่มีรู้สึกว่าตัวอัปเดตใหม่จะมีให้เล่นฟรีนะครับผมซึ่งผมไม่ได้ติดตาม Axie มานานพอสมควรแล้วนะตั้งแต่ตอนแรกๆนะครับผมจนถึงปัจจุบันนี้นะครับใครที่ใช้ Ronin นะครับผมก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมีปัญหาในการที่จะ เข้าถึงมันพอสมควรนะครับในการ ใช้จะใช้ Ronin นะ เดี๋ยวนะ เอ่อเคลียร์ wallet อันนี้ผมไอ้นี่ไปแล้วนี่หว่า ผมไม่ได้ใช้โรนินนานมากจนผมจำรหัสไม่ได้ละโคตรเซ็งเลย อันนี้รู้สึกว่าจะมีการให้เล่นฟรีอยู่นะครับผมจากจากที่เราเห็นนะ เดี๋ยวนะขออนุญาตนะครับ เข้าใจว่าน่าจะมีให้เล่นฟรีนะครับผมมีตัวให้เล่นฟรีแต่คุณก็ต้องมีตัวเสียตังค์ด้วยนะฮะในการที่จะเข้าถึงมันนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันให้เป็นยังไงเดี๋ยวลองดูหน่อย มี mobile app นะครับที่คุณสามารถที่จะเล่นได้นะครับผมอันนี้ผมเคลียร์โรนินเรียบร้อยแล้ว ผมมีโรนินในกระเป๋าอยู่แล้วนี่หว่าเอ้ยผมไม่ได้มีเหรอ ผมลบทิ้งไปเหรอวะ แต่โรนินเพิ่งจะโดนแฮ็กไปนะครับผมยังไงก็ระมัดระวังในการเข้าถึงด้วยแล้วกันนะครับผม แล้วก็มีดาวน์โหลดเพย์นะครับผมสำหรับใครที่อยากเล่นนะอันนี้ผมยังไม่ได้ดูอันอัปเดตอันใหม่ของ Axie นะครับผมเดี๋ยวค่อยมาดูกันในคลิปหน้านะครับผมอันนี้มาเปรียบเทียบให้ดูเฉยๆนะ ราคาของโรนินนั้นต้องเอ่อราคาเหรียญของ Axie นั้นต้องยอมรับว่าไม่ค่อยพุ่งสูงมากนะครับแต่เป็นเกมหนึ่งที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับผมตั้งแต่ตอนแรกจนถึงปัจจุบันนี้ถือว่าแข็งแกร่งพอสมควรนะครับผมมาดูต่อมานะครับ Sandbox นะครับผมช่วงเวลาลดลงมาจากเดิมนะครับหลังจากที่กิจกรรมอัลฟาลดไปนะครับผมซึ่งเป็นการที่ Sandbox ทำกิจกรรมแล้วก็มีคนเข้ามาดูเยอะพอสมควรนะครับผม ถามว่าเหรียญ Sandbox ราคาลดลงกว่าเดิมไหมยังไม่ได้ถึงว่าลดแบบพิเศษขนาดนั้นนะสำหรับตัวผมผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับผมแล้วก็ Sandbox ยังเป็นเหรียญแล้วก็เป็น Metaverse อันหนึ่งที่เป็น อ่า Virtual Land นะครับผมที่น่าสนใจนะครับและน่าติดตามมากนะครับผม โอเคเรามาต่ออันอันที่สามนะครับ Forgot Forgot นี้ผมไม่ได้ทราบเลยว่าเป็นรูปแบบไหนนะครับแต่เขาบอกว่าเป็น Fantasy Fighting นะครับผมแล้วก็ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับผม ซึ่ง Forgot นั้นลักษณะของตัวเกมอาจจะดูไม่ได้ ไม่ได้มีอะไรที่พิเศษนะครับผมขนาดนั้นนะก็คล้ายๆกับเกมหลายๆเกมนะครับผมที่มีการเล่นในโทรศัพท์มือถือได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่าง Forgot กันนะครับผมนี่เป็นรูปแบบที่เอามาให้ดูนะครับเป็นของ VMix นะครับผมซึ่งผมเล่น VMix ไม่ได้นะผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะเอามาเล่นให้ดูสักเท่าไหร่นะครับผม ถามว่าทำไมผมเล่นไม่ได้นะฮะ ปัญหาของ VMix เหมือนจะยังไม่แก้ไขบางส่วนนะครับผมแล้วก็รายละเอียดบางอย่างของ VMix ก็น่าจะมีปัญหาอยู่บ้างนะครับผมแต่ผมคิดว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรแบบเพิ่มเติมขนาดนั้นนะครับผมสำหรับตัวผมนะ Thriller ดูน่าสนใจมากนะครับผมสำหรับใครที่อยากเล่นก็ลองไปดูได้นะครับผม ถ้าไม่เกมไหนไม่มีบอทผม ผมก็ไม่ได้ซีเรียสมันอยู่แล้วนะถ้าเกมไหนมีบอทเนี่ยยังไงก็ตามเวลาเวลาคุณเล่นเนี่ยโอกาสที่คุณจะได้รับนะครับผมตัวโทเค็นเนี่ยก็อาจจะมีน้อยนะตัวเกมนี้ค่อนข้างที่จะ อืม ค่อนข้างที่จะ ใช้คำว่าไงดีอะ เป็นยังเป็นเกมใหม่อยู่นะครับผมที่เพิ่งออกมาได้ไม่นานนี้นะก็ถ้าสมมติใครสนใจก็ลองมาดูได้นะครับเพราะว่ามีคนสนใจในติดตามเกมนี้เยอะพอสมควรนะครับผมโอเคครับเรามาดูอันที่สี่กันดีกว่าเดี๋ยวผมดูสักห้าตัวนะครับผมเอาเอาแบบกำลังดีกำลังดีนะ Pirate of the Aran นะครับผม มันใช้คำว่า R R แล้วก็ Land นะครับ เป็นเกมที่มีส่วนเดี๋ยวนะ เกมเกี่ยวกับอะไรวะ Adventure ผจญภัยนะครับ เอ็ม เอ็ม โอ แล้วก็วางแผนนะครับผม เดี๋ยวขอดูตัวอย่างกันนิดนึงนะฮะโอ้ ภาพ ภาพใช้ได้อยู่นะ ดูจากทรงแล้วน่าจะไม่มีอะไรนอกจากไอตัวภาพกราฟิกเฉยๆนะครับผม ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าหงุดหงิดใจพอสมควร แต่เราไม่เป็นไรเราไปดูในส่วนของอ่า ทวิตเตอร์ของเขานะครับผม มีคนติดตามน้อยนะครับผม แต่มีคนเข้าไปดูเยอะพอสมควร แสดงว่ามีการอัปเกรด อัปเดตพอสมควรนะครับผมในการเติบโตของตัวเหรียญนะครับผม ณ ระดับหนึ่งนะ มีโซเอาไปแล้วล็อตหนึ่งนะครับผม หนึ่งพัน NFT แรกนะครับ แต่คนติดตามน้อยมากนะฮะ ขายไป หนึ่งพัน NFT แต่มีผู้ติดตาม หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด คนนะครับผม การเติบโตของตัวนี้อาจจะยังไม่ได้เพียงพอสำหรับการที่เราจะเข้าไปเพื่อเข้าไปซื้อหาหรืออะไรก็ตามนะ ก็ต้องระมัดระวังนะครับผม เพราะว่าเมื่อเราลองดูการเปรียบเทียบนะครับ การเข้าดูแต่ละอันนะครับผมกับสถานะของการเติบโตของโซเชียลนะครับผม มันดูเป็นอยู่ในช่วงกลางๆนะ ก็คือมีคนเข้าไปดูเยอะในช่วงหนึ่งนะครับผมในช่วงของ Presale นะ แต่ก็ยังไม่ได้เยอะมากนะครับผมในในการที่จะติดตามของเกมต่อเนื่องนะครับผม แล้วก็อันที่ห้านะครับ มีโดน่านะครับผม มีดาโน มีดาโนนี่ว่า เป็นเกมมินิเกม shooter นะครับผม Survivor นะครับผม ยิงผจญภัยนะครับผม เป็นเกมเล็กๆเหรอ เขาบอกใช้เป็นเกมเล็กๆ มินิเกมก็อาจจะไม่ใช่ อ๋อ อ่า กราฟิกเป็นเหมือนกับเกมผจญภัย shooter ธรรมดานะครับผม เดี๋ยวนะ แล้วแกะนี่มันเกี่ยวอะไรด้วยวะ ประเด็น <laughs> ไม่น่าเกี่ยวกับแกะนะผมว่า โอ้ มีคนสนใจเกมนี้เยอะพอสมควรนะฮะ Sand City Survivor Shooter มี mobile game ภายในนะครับผม อ๋อ น่าจะ น่าจะทำหลายเกมอยู่ภายในอยู่เหมือนกันนะ มีเกมแกะด้วยนะครับ Fiaba Thriller God of Sheep Mobile นะครับผม เล่นในโทรศัพท์มีเกมยิงด้วยนะครับผม ซึ่งก็ต้องดูกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วเกมมันจะเป็นในทางไหนนะ อันนี้มาแนะนำมาพูดแบบเร็วๆให้ฟังนะครับผม เพราะว่าบางครั้งเนี่ยหลายคนอาจจะไม่ทราบว่ามีเกมอะไรบ้างนะครับ มาอันที่หกกับเจ็ดนะครับผม ถามว่าสถิติด้านบนนี้บอกอะไรเราได้บ้างนะครับ บอกอะไรไม่ได้ฮะ เกมอาจจะล้มเหลวก็ได้ครับผม หรือว่าอาจจะทุเรศทุรังจนไม่มีชีวิตอยู่ก็เป็นได้เหมือนกันนะครับ Pipo Paradise นะครับผม เป็นเกมแนวผจญภัยนะครับผม เปิดโลกนะครับผม แล้วก็มีใช้ chain อยู่สาม chain นะ Polygon Solana แล้วก็ Ethereum นะครับผม โดยรายละเอียดของ Pipo มียังไงบ้างเดี๋ยวผมไปดูให้นะครับผม โอ้เกมดูน่ารักเว้ย ปีโป้ coming soon เกมนี้ยังไม่ออกมานะครับผมแต่ในโซเชียลก็มีคนติดตามเยอะพอสมควรนะครับ NFT Collection นะครับผมที่มีนะครับผมแล้วก็มีการขาย NFT ในช่วงเวลาหนึ่งนะ ตอนนี้มี demo นะครับผมให้เราไปดูได้นะ แต่ยังไม่มีอะไรที่เป็นอ่าเป็นชิ้นเป็นอันขนาดนั้นนะครับของ People Paradise นะครับผมสำหรับผมก็รู้สึกว่ายังเป็นอะไรที่เฉยๆนะฮะณเวลานี้นะครับผมก็มีแค่ตัวอย่างให้เราดูเฉยๆนะครับผมแล้วก็ ยังไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับผมสำหรับ People Paradise นะครับผม โอเค เรามาดูกันต่อกับ เอส ที อี พี เอ็น นะครับผมเหรียญที่เป็นการออกกำลังกายนะครับผมเดินวิ่งนะครับผม jogging outdoor นะครับผมแน่นอนที่สุดว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ผมพลาดนะครับผมรีบขายไปก่อนนะฮะราคาตอนนี้ก็เป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะดีนะครับใช้คำนี้ผมว่าไม่ผิดนะฮะ เปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บ ไปดูใน Twitter นะครับ เอส ที อี พี เอ็น นะครับผมเหรียญที่คุณออกกำลังกายนะครับผมแล้วก็ได้ตังค์นะครับผมก็มีส่วนในการเติบโตของเหรียญนะ ซึ่งเอาตรงนะครับผมผมพลาดผมพลาดผมพลาดอย่างร้ายแรงที่ผมมันนั้นไม่ได้เก็บเหรียญไว้นะครับผมตอนนี้ราคาก็ขึ้นพุ่ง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 ขึ้นไปนะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ถือว่าเสียดายนะครับผมแต่ก็นั่นแหละครับผมเป็นเรื่องที่ปกตินะครับผมสำหรับการเทรดนะครับผมซื้อมาขายไปเป็นเรื่องปกตินะครับผมของการที่เราจะถือครองเหรียญเอาไว้นะครับผมอันนี้ก็เป็นอันนึงนะครับผมที่น่าสนใจของ เอส ที อี พี เอ็น นะครับผมสำหรับใครที่ออกกำลังกายนะครับผมก็นี้ก็เป็น Public Beta นะครับผมในการที่มีโอกาสเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม ก็ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะนะณเวลานี้นะสำหรับใครที่อยากจะลองมาสัมผัสนะครับผมก็ลองมาดูได้นะครับผม ประมาณนี้คร่าวๆครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ